เอ้ย what's up guys ขอต้อนรับสู่ช่อง Nice G นะคะ วันนี้เราก็จะมาแปลงโฉมห้องของตัวเองนะคะ ให้มันดูมีระเบียบขึ้น ดูดีขึ้น แล้วก็ดูมีความสุขในการใช้งานขึ้นนะคะ ห้องที่เราใช้เนี่ยเป็นห้องเล็กมากๆเลย ถ้าทุกคนไม่รู้ว่าเล็กยังไงนะคะ ก็เราจะโชว์ให้ดู คือห้องมุมกว้างของเราเองนะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ เดินเข้าประตูบานเลื่อนนี้มานะคะ ก็จะเห็นว่านี่คือห้องของเราเอง มันเป็นห้องขนาดแบบ เนี่ยเล็กมาก เข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า แล้วก็ตรงนี้นะจะเป็นแบบตู้เก็บหนังสือของเราเอง ใช่ต่อมานี้คือเป็นโต๊ะคอมนะคะ อุ้ย ทุกคนอย่าเพิ่งดูบนโต๊ะของมันรกมากเลยไม่ได้เก็บนะ เราอยากให้ทุกคนเห็นในความเรียวของตัวเราเอง ตรงนี้ก็จะมีกระจกหนึ่งบานนะคะ แล้วก็จะเป็นวิวหน้าต่างนะคะ ซึ่งมันก็อย่างนี้เนาะ แล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยเตียงเราเนี่ยก็จะกินพื้นที่ไปแล้วนะคะ ประมาณ2/4ของห้อง คือเราไม่สามารถเปลี่ยนเตียงได้ เพราะว่ามันเป็นชุดเข้ากับคอนโดนะคะ ตรงนี้ก็เป็นของเก็บของนะคะ แล้วก็แบบมีปฏิทินเงินนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าไม่มีค่ะ ก็จะเป็นราวแขวนผ้าแบบนี้เลย ทางห้องก็คือมีแค่นี้ค่ะทุกคน นั่นแหละค่ะ ซึ่งความจริงแล้วห้องเราเนี่ยก็ไม่ได้ รกแบบนี้ทุกวันนะคะ ก่อนอื่นต้องขออภัยในความเสื้อผ้าหน้าผมที่กระเซอะกระเซอนะคะ เพราะว่าดิฉันอยู่บ้านก็ไม่ได้แต่งอะไรมากก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อย่างแรกเลยคือเราต้องเก็บขยะให้หมดจากห้องเลย ขยะในที่นี้ไม่ได้หมายถึงพวกที่เราใช้แล้วนะคะ แต่ว่าจะเป็นขยะที่แบบเสื้อผ้าที่เราไม่ค่อยได้ใช้เครื่องสำอางที่เราแบบหมดอายุแล้วหรือว่าไม่ได้ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเก็บไปทิ้งแล้วก็บริจาคนะคะในขั้น step ที่2นะคะ คือเราก็ต้องออกแบบห้องนะคะ ให้มันดูกว้างขึ้น คือไม่ มันก็อาจจะไม่กว้างขึ้นกว่าเดิม พยายามให้มันดูโล่งขึ้น ให้มันดูสบายตาขึ้นที่ไม่ใช่แบบ มองไปแล้วโอ้รกไปหมดเลย step ที่3นะคะ คือทำความสะอาดนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ
เราเองก็ได้มีโอกาสไปดูการจัดบ้านแบบคอนโดมาริเอะมานะคะ มาริเอะบอกว่าในหมวดของการเก็บเสื้อผ้าเนี่ยเราต้องแยกออกมาให้ชัดเจนว่าเสื้อผ้าอันไหนที่เราไม่
เสื้อ
spark joy กับมัน อาจจะเป็นเสื้อผ้าที่เราไม่ค่อยได้ใส่เลย 6 เดือนผ่านมา หรือว่าเรามองแล้วเราไม่ชอบมันไม่เข้ากับตัวเรา ไม่ว่าจะเคยใส่ครั้งเดียวหรือไม่เคยใส่เราก็ต้องแยกออกมา
ขอเพิ่มเติมสำหรับทุกคนนะคะ ในการแยกเสื้อผ้านะ มาเลเขาบอกว่าให้เราหยิบชุดมาหนึ่งนะคะ แล้วก็ลองคุยกับตัวเอง แล้วก็คุยกับชุดว่า เราชอบมันไหม เรา spark กับมันไหม ถ้าเราชอบเราก็เก็บไว้นะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้ใส่เลย นาน3 เดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราคิดว่ามันไม่ค่อย spark กับเราแล้วอะเราก็แค่กอดเขาไว้ แล้วก็บอกว่าขอบคุณนะ แล้วจากนั้นก็ต้องปล่อยเขาลงถุงไปเพื่อให้ส่งต่อไปนะคะทำแบบนี้เนี่ยเราก็รู้เลยว่ามีเสื้อผ้าหลายตัวมากๆที่เราไม่ spark กับมัน แล้วเราก็คุยกับตัวเองว่า เราจะเก็บไว้ทำไม ไอ้หรือว่ามีชุดตัวหนึ่งเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันเก็บไว้นานมากแหละแต่เราไม่ได้ใส่มันเลยแบบเป็นปีเราจะเก็บไว้ทำไมนะทำไมเราถึงไม่ปล่อยเขาไป ทุกคน เราจัดเสื้อผ้าเสร็จแล้วค่ะแล้วก็ รู้ว่า เรามีเสื้อผ้าที่ขาด โทรมแล้วก็ไม่ spark joy ถึง2ถุงดำ เลยทีเดียวทุกคนคือแบบว่าถ้าไม่เก็บเนี่ยก็จะไม่รู้เลยว่ามันมีของที่ แบบไม่ใช้แล้วขนาดนี้นะคะก็ สำหรับการเก็บเสื้อผ้าเนี่ยเราใช้เวลาไป1ชั่วโมงนิดๆนะคะก็ถือว่านานอยู่แต่ว่าสำหรับคนที่เสื้อผ้าเยอะมากๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาวันหนึ่งเนี่ยเก็บเสื้อผ้าอย่างเดียวหรือว่าก็วันพรุ่งนี้เนี่ยค่อยเก็บตรงส่วนอื่นนะคะคือในส่วนของตู้เสื้อผ้าของเรานี้นะคะก็คือ จะมีเสื้อผ้าที่แบบว่ายับง่ายนะคะเลยต้องแขวนไว้ส่วนใหญ่จะเป็นชุดทำงานนะคะแล้วก็ในส่วนของที่ผ้าที่มันพับได้เนี่ยก็จะเก็บไว้ในลิ้นชักนะคะต่อไปเราจะไปในส่วนของหัวเตียงกันค่ะทุกคนถ้าทุกคนมองเห็นนะคะทุกคนก็จะรู้ว่า หัวเตียงของเรานั้น รก everything มากๆคือเราเอาทุกอย่างที่อาจจะไม่ใช่ category ชนิดเดียวกันมาวางไว้รวมๆกันหมดเลย เพราะฉะนั้น ในความคิดที่เราวางแผนไว้นะคะเราจะเอาหนังสือนิยายกับการ์ตูนที่เราชอบนะคะออกมาเรียงไว้บนหัวเตียง แล้วก็เอาพวกนี้นะคะเก็บใส่ตู้สีน้ำเงินเป็นล็อกเกอร์สีน้ำเงินก่อนหน้านี้
ในหมวดของเครื่องสำอางมันก็จะยุ่งยากนิดนึง เราก็จะดูเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์ที่มันแบบใกล้หมดอายุ กลิ่นมันแปลกๆ สีมันเป็นสีเหลืองหรือว่ามันเพี้ยนไปจากเดิม แล้วก็อันที่ไม่ spark joy หรือว่าเราใช้แล้วมันไม่สวย ก็จะทำการทิ้งไปนะคะ
คนห้องเสร็จแล้วใช้เวลาทั้งวันนะคะ ตั้งแต่บ่ายโมงยันตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้ว โชคดีที่แสงยังไม่หายไปซะก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชักเก็บเสื้อผ้านะคะ แล้วจะม้วนๆไว้อย่างนี้ ให้มันเป็นระเบียบ แล้วก็ตรงนี้ เป็นที่เก็บของแบบสต็อกนะคะ พวกเอกสาร แล้วก็ของสต็อกที่แบบว่าเรายังไม่หยิบออกมาใช้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่วางกระเป๋า <laughs> กระเป๋า อันนี้คือกระเป๋าเราใช้ everyday นะคะ ก็สลับสลับกันไปโเนี่ยเราพยายามจะเก็บสายไฟให้ได้มากที่สุด เราก็เลยเอาไอ้กล่องเนี้ยมาเก็บนะคะ มันเป็นกล่องเก็บของเนี่ยแหละทำได้เท่านี้นะคะ สายไฟมันเยอะมาก ส่วนตรงนี้นะคะ มันเป็นที่ลับเล็บของ ลูกสาวเราเอง ก็คือน้องเละไปแล้วนะคะ ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า มันเป็นสภาพเป็นอย่างนี้แล้วอะ โอเคมาในส่วนของโต๊ะนะคะ โต๊ะที่เราทำงานนะคะ นี้เป็นขาตั้งนะคะ iPad หรือโทรศัพท์ก็ได้ก็ iPad เสียบชาร์จไว้เนาะ ถ้าคุณทุกคนสงสัยว่าอันนี้คืออะไรนี่คือ smart plug นะคะ เราเนี่ยจะต่อเข้ากับพัดลมตัวนี้ เวลาเราออกไปข้างนอกเราก็จะให้มันเปิดอัตโนมัตินะคะ ให้แมวเราอยู่ แล้วก็เป็นจอคอมแล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นคีย์บอร์ด ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นของใช้ที่เราใช้บ่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะเป็นที่แผ่นรองเมาส์เนาะไว้สำหรับตอนเล่นเกม แต่ว่าเราพับไว้เพราะว่าแมวมันชอบมานอน กลัวว่าขนมันจะติดเต็มไปหมดเลย ในส่วนของห้องแต่งตัวนะคะนี้เราไปกัน ก็ตรงนี้นะคะ มันเป็นมุมแต่งตัวเราเองแหละ คือเราอยากได้กระจกเนี่ยที่มันเต็มบาน แล้วก็เลยหามุมตรงนี้มา ได้ดูการแต่งตัวของเราเนาะ อันนี้ก็เป็นชั้นที่เรานั่งจัดนานมาก คือทุกอย่างเนี่ยเราใช้หมดเลย เราคัดอันที่แบบเราไม่ใช้ออกไปแล้ว ก็เยอะพอสมควร ก็อันนี้ถ้าส่วนตรงนี้ถ้ามีใครสงสัยก็คอมเมนต์มานะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรดี อันนี้เป็นหน้าต่างเราเองก็ อันนี้มันจะเป็นต้องมีเนาะ ข้อดีของการเปิดกว้างตรงนี้นะ มันก็สามารถออกไปตากผ้าได้แบบสบายเนาะ เพราะปกติเราจะมีของตรงนี้เต็มเลย มันก็แบบเวลาตากผ้าก็ต้องเบียดเสียดกันออกไป ก็ตรงนี้ก็รู้สึก ว้าว มันก็โล่งดีนะ ประมาณในส่วนของชั้นเสื้อผ้านะคะ เราเทออกไปเยอะมากนะ ตรงนี้ก็แบบเป็นที่เก็บกระเป๋าของจุกจิกแล้วก็แขวนกระเป๋าอะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่แบบว่าเราใช้ประจำจริงๆที่แบบมันไม่มีแบบที่ค้างไว้เป็นปี กระเป๋าผ้านะคะผ้าขนหนูเน่าๆแล้วก็ หมวกอาบน้ำข้างล่างนี้จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็กล่องเก็บของให้นิดหน่อยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นกีตาร์ไม้ดัดหลังนะคะ ใช้บ่อย แล้วก็มุมตรงนี้เราชอบมาก มุมตรงนี้คือแบบหนังสือที่เราอ่านทั้งหมดนะ คือตรงนี้เราอ่านไปมากกว่า 90% แล้วแหละเหลือแค่นิดเดียวเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์สายไฟหรือว่าแบบแฮนด์จับกล้องมือถืออย่างนี้นะคะ ก็ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็เอาไว้ตรงนี้ ตรงมุมนี้รู้สึกว่าค่อยเหมาะสมกับการเป็นนักเขียนนิยายหน่อยเองถ้าทุกคนมองเนี่ยสัดส่วนนิยายมันจะมากกว่าการ์ตูนลงมา แล้วก็หนังสือพัฒนาตัวเองมันเหลือนิดเดียว <laughs> แล้วตรงนี้เป็นปฏิทินออมเงิน ก็คือเดี๋ยวต้นเดือนเนี่ยเราก็จะเอาเงินมาใส่นะคะ ว่าเราจะหยิบเงินไปใช้เท่าไหร่ มันเป็นการออมเฉพาะตัวของตัวเองนะคะ ก็จะได้เก็บเงินเยอะๆเนาะ ห้องเราก็หมดแค่นี้อะทุกคน สมมากคือแบบว่า มันเหนื่อยมากทุกคนการจัดห้องมันโคตรเหนื่อยอะแล้วคิดดูห้องเรามันแค่เนี้ย แต่โคตรเหนื่อยแต่ว่าคนที่ห้องแบบใหญ่ๆแล้วของเยอะๆอะมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนคิดดู อยากให้ทุกคนเนี่ยมีห้องที่เป็นระเบียบ เพราะเวลาห้องเป็นระเบียบเนี่ยชีวิตเราก็จะเป็นระเบียบด้วยคิดเองหรอก็หาวันว่างๆนะคะ วันสบายๆนะคะ ในการจัดห้องนะคะสักครึ่งวันก็ได้นะคะแล้วผลลัพธ์มันจะดีมากๆเลย คือตอนนี้รู้สึกว่าชื่นใจมากๆเลยกับห้องที่สะอาดขึ้นมานิดนึง แล้วก็ห้องที่เป็นระเบียบขึ้นมานิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะทำงานและเห็นโต๊ะทำงานที่แบบโล่งๆอยากจะทำงาน
ก่อนจะจากแม่ผมไปครับ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ผมด้วยนะครับ
แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม ทำตามที่เจ้าเหมียวบอกด้วยนะ ก็เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย